พี่แฟรงกี้คะพี่เจนเป็นผู้หญิงคนแรกที่พี่แฟรงกี้ถูกตัวหรือเปล่าคะ
ต้องบอกว่าพี่เจนเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถูกตัวผม
แบบ ทำไมอ่ะ
<laughs> อะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ก็ผมก็อายก็เขิน
เล่นกับพี่เจนเขินไหมคะ
เขินก็อย่างที่ผมบอกพี่เจนน่ารัก
เขินอะไรเขินอะไร
ฮะก็แววตาอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบการแบบ touch body อะไรอย่างเงี้ยมันก็เขินอะ
แล้วหลังๆทำไมไม่เขินแล้วคะ
<laughs> ฮะ
เขินอยู่ไหม
หลัง หลังหลังเขินไม่ได้แล้วเพราะว่าเราแบบว่า
รอยังไง
เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้
ไม่เขินจริงเปล่า
ฮะ
เขินไม่เขินแล้วจริงเปล่า
พี่อะไรผมเขินกันตอนนี้แหละ
พี่เจนเขินพี่แฟรงกี้บ้างไหมคะ
ก็เขินค่ะ
เขินอะไรเอ่ย
ก็เวลาเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการแบบว่าส่งอารมณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซึ่งแบบน้องก็แสดงออกมาได้ดีแบบทุกครั้งที่แบบมีแบบ ส่งพลังงานดีๆหรือว่าเออรักนะแบบรักกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะสัมผัสได้แบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งแววตาหรือแบบการกระทำ body language ทุกอย่างก็คือสัมผัสได้ก็เลยเขินค่ะ
คือผมเข้าใจผมลอย
ฮะผมหล่อ
<laughs> หยอกหยอก
สเปคพี่แฟรงกี้เป็นแบบไหนคะ
อืมสเปคเหรอก็เอาจริงๆอ่ะผมไม่มีสเปคหรอกแต่ถ้าผมเขินก็ชอบแหละ
เฮ้ยบอกมาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วพี่เจน
ไอ้ <laughs> อ่า
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.